หันไม่เจอกล้อง <laughs> เย้สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ mrt พหลโยธินนะคะ เราจะไปงาน artmarket ใช่แล้ว
อืมใช่ artmarket
หัวเหอะก็คือนั่งรถเมล์มานะคะ หัวก็จะแบบจะเซิงมาก
อืม
ตอนนี้อยู่กับแอดนิวะเช่นเคย
<laughs> ใช่ทุกคน
นี่ไงมีป้ายเมโทร
<laughs>
art
อืม
ว้าวเห็นไหมสดใส
โอ้โห
ไม่มันสดใส
ว่าอะไร
ทุกคนเห็นน้องเป็นตัวอะไรคะเหมือนองุ่นปะวะ ว่าทำอะไร ทำอะไร
เข้าปากน้อง
เข้าปากน้อง ยังไงนะ เขาเหมือนเขาจะปรับปรุงแบบ mrt ให้มันเป็นแบบ สถานที่จัดกิจกรรมเกี่ยวกับศิลปะอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะแบบเหมือนมัน art space แต่ไม่มีคนถ่ายรูปเต็มเลย ซึ่งเราว่าดีนะ เพราะว่า
อืม
mrt แม่งก็แบบว่างๆโล่งๆ ใช่ไหมเป็นพื้นที่แบบไม่ค่อยได้ใช้ทำอะไรอยู่แล้วอะทำให้เป็นอย่างนี้มันก็จะแบบสดใส
อ่า
โอ้โห สีเข้ากับชุดมาก
<laughs>
แล้ววันนี้มันก็มีงานไอ้นี่ Shades of Love นะคะทุกคน เหมือน Fifty Shades of Grey ไม่ใช่
อืม
โอ้ยหน้ามากูไม่ไหวแล้ว <laughs> พอวีเลยวีกันตรงนี้แหละ พอวีหน้ามาแล้วทุกคน
หวีนะมาใส่กล้อง
ไม่ไหวแล้ว นั่งรถเมล์มา วันนี้เราก็จะมา shopping art market นะคะ มีดนตรีด้วย มีดนตรีสดด้วย ว้าว ค่อยๆเดินดู
เราจะลอง take เลยแล้วกันนะ
หืม
ไม่ตัดแต่ take เดียว
ว้าว อยู่นี่นี่เอง
เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า
ถ้าคนขายก็ตรงนี้เลย
อืม
แต่รอบแรกขอเล็งๆก่อนนะ แล้วก็มองหาของกินด้วย
อืม
นี่ไงมันคือตัวอะไรก็ไม่รู้ ว้าว นี่ก็มีจัดแสดงศิลปะ เย็นอ่ะ
อืม
มันดีเลย <laughs> มันเย็น อ๋อชื่อก้อน
ก้อน
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ก้อน ก้อน
น้องก้อน
ยังไงฉันอ่านถูกจริงเลย
<laughs> น้องก้อน
อ๋อนี่ไงศิลปิน
อืม เจ้าก้อน
เจ้าก้อนเป็นเสมือนตัวแทนของ PRJ อ๋อตัวแทนของศิลปินที่จะพาทุกคนผจญภัย ในโลกที่สนุกสนาน น้องเหมือนองุ่นมากเลยจริงๆโอ้ยมีหลายสีด้วยกูชอบสีทอง ชอบสีทอง ชอบสีทอง
อืม ก้อนทอง
สีทองสวยอะ เป็นวัสดุเรซิน
อืม
เฮ้ยสวย สีทอง น้องก็แอบหลอนอยู่นะเนี่ย
อืม
<laughs> ทำไมน้องหลอนเงี้ย อ๋อเขาให้ยืนถ่ายรูปเหรอ ยังไงวะ
Stand here
ไหนลองดิ
แล้วไงอ่ะ อ๋อ
What the fuck หัวไม่ถึง
อ๋อให้เอาหัวใส่เข้าไปนะ แต่หัวไม่ถึง
น้องแม่งหลอนนะทุกคน
อืม
หน้าอย่างหลอนเลย
<laughs>
คือมันเปลี่ยนเป็นแนว art หมดเลยนี่หว่า ตอนแรกมันไม่เป็นอย่างนี้นะ
อืม
ตอนแรกมันก็จะเป็นทั่วไปพวกร้านอาหารร้านอะไร มันเปลี่ยนไปแล้วทุกคนดูสิ
<laughs>
เปลี่ยนไปแบบมีแต่ art เลยว่ะ
art ล้วน
นี่ห้องน้ำเอ้ยดูดิห้องน้ำยังมี art ไหนวะ ไม่ทำไมมันสีเหลือง
ๆอืม งั้นดิ แต่ข้างในก็มีตกแต่งนิดๆหน่อยๆ
ไปดูห้องน้ำกัน โอ้โหห้องน้ำก็มีตกแต่ง โอ้แม่ น่ารัก เฮ้ยน่ารักเรามาดูห้องน้ำกันนะคะทุกคน สรุปวันนี้พาทัวร์ห้องน้ำไม่ใช่เหรอ โอเค ไป <laughs> แค่นี้ก่อน เอา ออกมาแค่นี้ว่าหายไปแล้ว หายไปแล้วเจอแล้ว ไปดูห้องน้ำมาสุดน่ารักมา
<laughs>
ใช่ ตรงนี้ก็ เป็นร้านยาวๆเลย
อืม
ขอแบบส่งๆเล็งๆไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจะมาช็อปจริงจังอีกรอบ ก็ส่วนใหญ่งานเนี้ยคนที่มาออกบูธอ่ะ ก็จะเป็นพวกศิลปิน มาออกบูธเอง พวกแบบศิลปินอิสระอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ตามในทวิตเตอร์อะไรอ่ะเรามานั่งไปตรงนี้กันดีกว่า สวยงามนะคะ ซึ่งก็จะเป็นแบบพวกศิลปินที่เขามาออกเองอ่ะ ก็จะไม่ใช่พวกเจ้าใหญ่ๆอะไรอย่างงี้ ซึ่งเราชอบมาเดินงานแบบนี้มาก เพราะว่าเหมือนเราได้แบบสนับสนุนศิลปินโดยตรงอ่ะ ก็เดี๋ยวจะไปช็อปแล้วเดี๋ยวก็จะมาดูว่าได้อะไรบ้างเนาะ ตอนนี้เดินชมก่อนดีกว่า ดูดิ น่ารัก น่ารัก สดใส ดุกดิกดุกดิก
<laughs>
ดูดิ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะไปดูตัวนั้น น้องคือไฟ แบบให้ศิลปินมีไฟอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่
ให้ศิลปินจงมีไฟ ถือดอกกับถือหัวใจ ไฟสีเหลือง สวย เฮ้ยมันมีความ collab เห็นปะ collab กับรถไฟฟ้าใช่ไหมไอตัวนี้มันคือไอ้นี่ป่ะ
อืม ใช่ BTS
ใช่มันคือ
เออ
มันมา collab กับ BTS ดูดิน้องโคตรน่ารัก Why so serious?
Why so serious
ก็คือเป็นที่แบบสำหรับ art ศิลปะโดยเฉพาะไปเลย
อืม
แล้วของกินต้องไปไม่ต้องที่อื่นนะคะ แล้วดูมีอะไรซ่อนอยู่อีกไหม เพราะมันน่ามาถ่ายรูปมากจริงๆ
อืม
เพราะว่าแบบที่เยอะลายแบบถ่ายแบบแนว street art อะไรอย่างเงี้ย ว้าว ว้าว
ห้ามจับน้อง
ใช่ น้องไฟขาว
อืม
Cool kids never sleep เดี๋ยวนะ
What?
เดี๋ยว
Yes, sleep is for the weak.
สายถ่ายรูปนี่ต้องจัดเลยนะ
อืม
art มาก
อ่า
ตอนนี้ก็ประมาณนี้
อืม
แล้วเรามาเจอบูธแรกนะคะทุกคนที่ น่ารักมาก
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอายายาจำกัดมหาชน
นะคะ
ยินดีต้อนรับทุกท่าน
คือ น้องตูตุ๋ยน่ารักมากเดี๋ยวขอดูก่อนนะ
ขอบคุณมากครับ อะไรนะครับ
เหมือนอยู่ในนรกอะแต่อันนี้อยู่ในสวรรค์
ใช่มันเป็นพารา ถูกต้องครับมันเป็นตัวเดียวกันเป็นเรื่องราวของอายายาลูซิเฟอร์อะไรเงี้ยแบบน้องเคยแบบ based on อะไร
ฉัน
Paradise Lost ของจอห์นมิลตันอะไรเงี้ยก็แบบน้องเคยอยู่บนสวรรค์แล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งน้องมันเผลอกินทาโรบนหัวตัวเองเพราะมันอร่อยอะไรเงี้ย
ใช่ ฮะ
ใช่น้องแบบอยากกินโดนัทบนหัวตัวเองพอกินเสร็จแล้วน้องเลยแบบอะแย่จังโดนในประเทศซะแล้วแล้วก็ตกสวรรค์ตูมไปอยู่ในนรกแล้วก็ตั้งโรงงานโดนัทซะเลยอะไรเงี้ย
กรรม โดนัท everywhere
ใช่ประมาณนั้น
น่ารักมาก
ไอ้ที่มันบอกว่าอะไรนะศิลปะยืนยาวชีวิตแสนสั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะแต่ว่าความจริงแล้วมันจะมีคำต่ออีกประมาณว่างั้นเราจงสร้างศิลปะซะอะไรอย่างงี้แต่ว่าแบบอันนี้ผมเปลี่ยนเป็นแบบ
อ๋อ งั้นเราจงแดกซะไม่ใช่
งั้นเรามันเอองั้นเราจงแดกโดนัทซะ
ลึกซึ้งมากเลยนะทุกคนอันนี้ก็น่ารักดูสิ ยืด
จะว่าไปกันดาตอนใหม่สนุกดีนะฮะผมชอบหมายถึงน้องกันดานะครับแต่ว่า
ตอนใหม่เมื่อเดือนที่แล้วนะ
<laughs> ล่าสุดเดือนที่แล้วใช่ไหมฮะ
กำลังจะเมาส์มอยกัน
อืม
สาวๆเขากำลังจะเมาส์กัน
ใช่ที่เขานั่งอยู่แบบในห้องล็อกเกอร์ริมสระกันมานาน
ใช่แล้ว
งั้นเอาเท่านี้
ส่วนน้องดาวก็ตอน <coughs> น้องการก็วิ่งอยู่ข้างนอก
หลังจากก็วิ่งต่อไปแล้วก็ค้างอยู่ตรงนั้นนะครับ
วิ่งแบบ เออ
time ก็ stop อยู่ตรงนั้น
<laughs>
ดีใจจังได้เจอ
นี่เรามีอะไรให้ด้วยเหรอ
อุ๊ยอะไรครับ
โปสการ์ด
อุ๊ยขอบคุณมากเลยครับ
เย่แลกกัน
เย้น่ารักมากเลย เป็นกิโกะที่บอกให้เป็นตัวเอง
ขอให้ขายดี
ครับ
ได้มาแล้ว เทรนน่ารักมาก
อืม
ขวด potion มันน่ารักมากทุกคนดูสิ ถุงมันถุงขนมไหม
ขนม
บอกเลยว่าพวก art market อะโอ้โห packaging เขาแบบเวอร์วังแบบนี่มึงได้กำไรบ้างไหม <laughs> ทุกงานเลยนะทุกเจ้าเลยแบบว่าเวอร์วังมาก เราไปเดินช็อปต่อ
น้องจะหน้าตาไม่เหมือนกันทุกตัว เป็นเซรามิกค่ะ
นี่มันเป็นเซรามิกปั้นมือ น่ารักมากขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะคะน่ารักมาก <laughs> น่ารักมากเลย เนี่ยมันจะแบบคือแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันเลยปั้นมือ
อันนี้อยู่ถึงวันไหน วันนี้วันสุดท้ายค่ะ แสดงว่าชอบแมวส้มแน่
ใช
ตัว่นี้มีไข่ด้วยนะคะ
<laughs> เดี๋ยวนะ
มีไข่ด้วย
เดี๋ยวนะ นี่ใครแล้วตัวอื่นไม่มี มีตัวนี้มี
บางตัวก็ไม่มีค่ะ
ไม่มีใคร
เป็นตัวผู้ตัวเดียว
ชอบ ตัวอื่นไม่มีใคร
ขอบคุณค่ะ
เหมือนขนม
มีขนม
เสร็จแล้ว shopping นะคะเดี๋ยวกลับไปรีวิวอีกทีว่าซื้ออะไรมาบ้าง ภารกิจต่อไปก็คือ
แดก
<laughs> คนนี้หิวแล้ว ต้องไปหาของกินเดี๋ยวนะแล้วมันออกทางไหนวะ ก็คือ
อันไหนก็ได้ออกเลย
จะบอกว่าที่ mrt พหลโยธินมันมีแต่ขายศิลปะอุปกรณ์ศิลปะงาน art อะไรอย่างนี้มันไม่มีของกินเหลือแล้วทุกคน <laughs> มีแต่พวกร้านน้ำอ่ะกับร้านเบเกอรี่นิดหน่อย แต่ไม่มีร้านอาหารจริงจังเพราะงั้น ถ้าจะกินก็ต้องไปกินที่ ยูเนียนไม่ก็เซนลาดนะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้เราก็จะไป ตรงจะกินที่ไหน
ที่ไหนก็ได้ไปเดินดูก่อนแล้วกัน
<laughs> ยูเนียนหรือเซนลาดนะคะโอเค มูฟไป สุดท้ายเราก็มากินร้านเดิม ร้านประจำ นั่นก็คือ อาจิบัง แต่แดน อันนี้สั่งเรมเมน ให้เราก็ลองเมนูใหม่เว้ยสิ่งนี้คืออะไรนะ
เมนจิ
เมนชีคัตสึ
เมนจิคัตสึ
เป็นเขาเรียกว่าอะไรหมูบด ชุบแป้งทอด
ใช่หมูบด หมูบด
ต้องมาลองว่าเป็นยังไงอ้าว คนนี้จะลองก่อนนะคนนี้ลอง อันนี้จะลองเมจิคัตสึ
อืมชิ้นค่อนข้างเล็กนะเอาจริง
ดูดิ มันมีน้ำจิ้มมาให้สองแบบ เป็นไงบ้างครับ
อืม นุ่มและอร่อยมาก
ว้าวผ่าน
ค่อนข้างคุณภาพดีเลย ก็สมแล้วที่เป็นร้านฮัจจังที่ถ้าอะไรที่มันไม่ใช่ราเมงเนี่ยการันตีได้ว่าอร่อย
เดี๋ยวเธอ มันมี อาวุธ เมนจิคัตสึ ขอกินแบบเปล่าๆก่อนได้ไหม
อืม
กินเปล่าๆก่อน นุ่มมาก โคตรนุ่ม ไหนจิ้ม ซอสขาว ซอสขาวมันเหมือนอะไรอ่ะ ซอสอะไรวะ จำมันนึกไม่ออก
อืม
<laughs> แล้วมันก็จะมีซอสทงคัตสึใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ท้องมันก็สึก
กรอบนอกนุ่มใน
อืม
อร่อย มาลองได้เมนูใหม่ฮะจัง <laughs> โอเค ต่อไปเราก็จะ กิน นะคะทุกคน ขอตัวไปกินก่อนแหละ บ๊ายบาย กลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้แสงใกล้จะหมดแล้ว เราต้องมารีบถ่ายก่อนแสงหมดนะคะ เดี๋ยวจะมืด <laughs> โอเค กลับมาแล้ววันนี้เราจะมา รีวิว ของที่เราไป shopping มาที่งาน Shades of Love นะคะ Art Market นั่นเอง ก็ ส่วนใหญ่อะเราก็จะซื้อ จากศิลปินที่แบบเราติดตามอยู่ใน Twitter หรือว่าบางทีแบบไปที่งานแล้วเฮ้ยไปเจองานแบบถูกใจเราก็จะแบบติดตามใน Twitter ส่วนใหญ่เขาก็จะอยู่ใน Twitter กันค่ะทุกคนลิ้นเริ่มพันกันแล้วเริ่มแบบพูดไม่รู้เรื่องโอเค แล้วเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเราได้อะไรมาบ้าง อันนี้ก่อนละกัน อันนี้ จะเป็น ขวด potion แหละทุกคน ของศิลปินท่านนี้ฉันซื้ออะไรมาบ้างนะฉันซื้อเจ้านี้ฉันซื้อ กระจกพับกับ ขวด potion มานะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ Twitter ไว้เผื่อใครสนใจอยากติดตามศิลปินนะคะ อันนี้จะเป็นขวด potion ซึ่งเขาจะใส่แบบว่า หินที่แบบ มีความหมายดีๆต่างๆอ่ะคือก็จะออกแนวสายมูนิดนึงก็แบบถ้าใครแบบว่าพอจะรู้ก็จะรู้ว่าแบบพวกสายแบบหินอัญมณีเนี่ย อัญมณีแต่ละอย่างอ่ะมันก็จะมีความหมายของมันนะคะอย่างเช่นอันนี้น่าจะเป็นถ้าจะไม่ผิดไหมทองนะน่าจะเป็นช่วยเรื่องเกี่ยวกับแบบการเงินความมั่งคั่งอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยน่ารักมากแก เอาจริงก็เหมาะซื้อเป็นของขวัญให้นะ แบบเป็นหินความหมายดีๆเสริมอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวคือซื้อเพราะอะไรซื้อเพราะฉันชอบดีไซน์เฉยๆจ้ะ ฉันชอบมันสวย ซื้อเพราะสวยนะคะ ไม่ได้เน้นสายมูอะไรขนาดนั้นหรอก อันนี้จะเป็นกระจก คือตัวการ์ตูนที่เขาวาดประจำจะเป็นน้องแมวม่วง นะคะ น้องชื่อเลเลค่ะ ก็ เป็นน้องแมวม่วง แมวเวทมนต์ อันนี้เป็น กระจก เนี่ยนะ อุ้ย นี่นะคะ เราก็เอาไว้แบบ คือตั้งใจเอามาใช้เวลาแบบแต่งหน้าเนี่ยแหละ แต่งหน้าเติมลงเติมลิปอะไรเงี้ยครับ มีความ glitter ด้วยแหละ ไม่รู้ในกล้องเห็นชัดไหม ต่อไป ศิลปินท่านต่อไปจะเป็น อันนี้ อุ้ย อันนี้ใช่ เขาขายบูธเดียวกันศิลปินสองท่านนะคะ เขาก็เลยแถม การ์ด Happy New Year เรามาให้ด้วยน่ารักมาก นี่เป็นการ์ดที่เขาแถมมา ส่วนอันนี้จะเป็น สติกเกอร์ ก็อันนี้เขาจะลายเส้นน่ารักหวานๆ เราซื้อสติกเกอร์มาเพราะว่ามันมีเซตใหม่เป็นเซตวาเลนไทน์พอดีเลย นี่น่ารักมากสติกเกอร์ die cut นะคะ ก็ใครเป็นสายสติกเกอร์นี่แบบ รับรองตาม artmarket อะมีเยอะมาก ก็ไปติดแบบได้ทุกสิ่งอย่าง ติดคอมพิวเตอร์ ติดสมุดโน้ต ติดอะไรนะแล้วเราก็ไปแลกสคสปีใหม่มาด้วย น่ารักไหม คือลายเส้นแบบฟุ้งฟิ้งหวานเห็นแล้วแบบเห็นแล้วฮิวใจฟูนะคะ ก็เลยชอบ เย่ ต่อไปจะเป็น อันนี้ แมว ส่วนใหญ่ฉันซื้อแต่แมว เพราะเป็นทาสแมว นี่ อันนี้ก็จะเป็นนะคะบูธของพี่พี น่ารักมากเลย อันนี้จะเป็นพวงกุญแจที่เรืองแสงได้ธีมฮาโลวีน ใจเรานะคะ เป็นฮาโลวีน ทุกวันก็คือวันฮาโลวีนค่ะ พ่ายแพ้ของฮาโลวีน แล้วก็จะมีสติกเกอร์ อันนี้เป็นสติกเกอร์แมวพาเฟต แมวพาเฟ่ แมวแบบ นะคะ น่าทั้งน่ารักและน่ากินค่ะ <laughs> สติกเกอร์อีกแล้วนะ ต่อไปน่าจะเป็นเจ้าสุดท้ายและที่สอยมาในวันนี้นะคะ จริงๆก็มีร้านน่าสนใจเยอะ แต่ว่า ถ้าเราซื้อหมดเราก็จะ ล้มละลายนะคะ เราก็ต้องเลือกเฉพาะที่เราแบบว่า ปิ๊งจริงๆ ทุกคน อันนี้โคตรน่ารัก โคตรน่ารัก เดี๋ยวนะ จะแกะออกไหมวะเนี่ย คือมันห่อมาอย่างหนา เพราะว่าต้องกันแตก มันเป็นงาน handmade อะ แบบว่า อะไรนะ เซรามิก ใช่ งานเซรามิก handmade ฉันจะแกะออกไหมวะ เฮ้ย โอเค อันนี้ฉันเห็นใน Twitter แล้วแหละ แล้วฉันก็แบบ มาเจอที่หน้างาน นี่ ที่สอยมา น้องแมวอยู่บนดาว นอนอยู่บนดาว โคตรน่ารักเลย แมวส้มด้วยนะเว้ย น่ารักมากนะคะ มีเป็นแบบจิ้งจอกนอนแผ่แบบว่าหลายอย่างมาก เข้าไปติดตามแอคเขาได้นะ เราไม่ค่อยมีที่วางไง เราก็เลย ไม่ได้ซื้อมาเยอะเท่าไหร่ ไม่มีที่ตั้ง เราต้องระวังน้องแตกนะคะ รัก หมดแล้วค่ะสำหรับของที่ซื้อมาในวันนี้นะคะ ก็ รีวิววันนี้ที่ไป Art Market Metro Art มาก็รู้สึกว่า ก็ดีนะที่เขาแบบว่า พยายามทำ MRT ให้มันเป็นที่แบบว่าเหมือนเป็น community เกี่ยวกับศิลปะ มีการจัดแสดงศิลปะ มีกิจกรรมมันจะมีแบบเวิร์กช็อปด้วยนะ เป็นเวิร์กช็อปเกี่ยวกับศิลปะ แล้วก็จะมีร้านขายพวกอุปกรณ์ศิลปะ สีน้ำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมี art market อยู่เรื่อยๆ เนาะ เราก็คิดว่ามันเป็นการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ดี MRT พหลโยธินเนี่ย ก็จะเน้นเป็น art ไปเลยนะ ก็จะแบบไม่ค่อยมีอาหารร้านอาหารอะไรแล้ว ถ้าร้านอาหารก็ต้องไปกินตามห้าง ซึ่งมันก็ติดห้างอยู่แล้ว ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะ ก็ดีค่ะ และคิดว่าเขาน่าจะพยายามทำแบบ กิจกรรมแนว art แบบมาเรื่อยๆอ่ะ ถ้าใครสนใจก็ไปเดินเล่นกันได้นะคะ หรือใครเดินทางผ่านอยู่แล้วเนี่ยก็ไปแวะชมกันได้ น่าจะมีเรื่อยๆแหละ artmarket ก็สนับสนุน งานสวยๆดีๆของศิลปิน กันได้นะ วันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว แดด แสงจะหมดพอดี <laughs> ไว้ถ้าเกิดมีคอนเทนต์อะไรน่าสนใจน่าทำเดี๋ยวก็จะออกไปถ่ายแล้วก็แบบว่ามาฝากทุกคนกันนะคะ เย้ แบบ มีคอมเมนต์ติชมอะไรก็คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ สนับสนุนกันได้นะ วันนี้ น่าจะไม่มีอะไรแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ บาย ขวดโพชั่น